ตายแล้ว แบบนี้คุณยศก็คลุ้มคลั่งกลายเป็นคนบ้าไปแล้วนะสิคะ ต้องเอาไปเข้าโรงพยาบาลบ้านะคะเนี่ย โอ๊ยคุณพี่ละอออนจะทำอย่างไรดีคะ
รุ้งระวียังไม่มีใครบ้าเธออย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปนะ ดิฉันคิดว่า เรื่องหนี้สินคุณยศน่าจะหาทางประนีประนอมกับศาลได้ ส่วนพวกคุณพี่ๆเธอก็คงจะไม่ปล่อยให้น้องชายถูกฟ้องล้มละลายหรอกค่ะ
ก็เป็นเรื่องน่าหนักใจขอรับ หนี้สินล้านกว่าเกือบ2 ล้าน ไม่ใช่หลักแสน
ตายจริงคุณพระช่วย นี่เป็นหนี้เข้าไปได้ยังไงตั้งเกือบ2 ล้านคะเนี่ย
แต่ถ้าหากพวกคุณพี่ๆหลายๆคนช่วยกัน ตายแล้ว พวกคุณพี่ๆเธอโกรธคุณยศกันไปหมดแล้ว
เวลานี้เศรษฐกิจฝืดเคือง จะหาคนยอมเอาเงินก้อนใหญ่ขนาดนี้ช่วยเหลือคนอื่น น่าจะยาก
ละอออน พี่ขอโทษนะ พี่ผิดไปแล้วละอออน พี่สัญญานะว่าต่อจากนี้ไปพี่จะกลับตัวกลับใจเป็นคนใหม่ ขอเพียงแค่ ละอออน กลับมาอยู่กับพี่อีกครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะ
พี่ยศ จริงหรือคะพี่ยศ
จริงที่สุดจ้ะ พี่สัญญา ว่าพี่จะซื่อสัตย์ต่อเธอคนเดียว เพราะเวลานี้ พี่รู้แล้วว่าไม่มีใครดีเท่าละออนของพี่อีกแล้ว ละออน
เจ้าคะ เจ้า เจ้าคะ
ครับ
โอ๊ย ตาย เจ้าคะใจลอยไปถึงไหนๆคะคุณพี่ท่านพูดด้วยก็ไม่สนใจจะฟัง <laughs> คิดถึงคุณยศหรือคะกลัวเธอจะโดดตึกตายหรือไง
ขอประทานโทษครับคุณหญิง คือผมมัวแต่คิดถึงคุณยศจริงๆ คุณหญิงว่าอะไรนะขอรับ
ดิฉันพูดว่า กรณีร้ายแรงที่สุดคือบ้านพลาธรจะถูกขายทอดตลาดใช่ไหมคะ
ขายทอดตลาด ใช่ขอรับ แล้วนายบ่อนคนนั้น ก็คงจะประมูลซื้อไป ในราคาที่ถูกกว่าราคาจริงเท่าตัว
พี่เทพ เคยพูดกับดิฉันว่า วังใหญ่ๆบางแห่ง เมื่อลูกหลานรักษาเอาไว้ไม่ได้ หากขายให้พ่อค้า พ่อค้า ก็จะไปรื้อแล้วปลูกเป็นตึกแถวเอาไว้ใช้ทำการค้าขาย แต่หากเอาไปขายให้หลวง ตึกก็จะไม่ถูกรื้อ หลวงก็จะเอาไปใช้เป็นที่ทำการกระทรวงทบวงกรม อย่างน้อยก็จะได้เหลือเอาไว้เป็นอนุสรณ์ให้ลูกหลานได้ดูค่ะ
จริงสิขอรับ เจ้าคุณสุรสิทธิ์อาจจะรู้จักคนใหญ่คนโตในรัฐบาลเวลานี้ ที่พอจะหากระทรวงทบวงกรมอะไร มาซื้อบ้านพลานทรไป แทนที่จะให้ตกเป็นของในบ่อนคนนั้น
บ้าจริง มันยังมีเขี้ยวเล็บอีกจนได้
ใครกันเจ้าคะ ใครกัน ที่บังอาจมาทำให้คุณมณีของภัยไม่พอใจ
ก็ผัวเก่าเธอนะสิ บ้านพลาธร กำลังจะลอยมาถึงปากฉันอยู่แล้วอ่ะ น้อย มันดันหาทนายไปยื่นต่อศาล ขอวางเงิน100,000 บาทชำระหนี้ ที่เหลือจะจ่ายใน6 เดือน ศาลก็เลยยืดเวลาออกไปให้มัน
โถ คุณพี่ยศนะหรือเจ้าคะ จะไปเอาเงินมาจากไหน เอ๊ะ หรือว่าจะรวบรวมพวกเศษโฉนดบ้าๆนั่นแล้วเอาไปขาย
ฉันได้ข่าวว่า พี่ๆมัน เทเงินกันมาช่วย <laughs> โง่บันไล ไอ้น้องพันนั้นน่ะ ช่วยไปก็เหนื่อยเปล่า
โถ ช่างมันเถอะเจ้าค่ะ คุณมณีน่ะ ก็ได้เงินจากคุณพี่ยศไปตั้งเยอะแล้วนี่นา
แต่สิ่งที่ฉันต้องการที่สุดคือบ้านพลาธร ฉันต้องการบ้านหลังนั้นหล่อนเข้าใจไหม ใครวะ มีอะไร
ตำรวจขอรับ ตำรวจมาปิดบ่อนเราแล้วขอรับเจ้านาย
เอาตัวไป
โอ้ยไม่ไปไม่ได้
นี่อะไรกันคุณมณีไงบอกว่ามาที่นี่ปลอดภัยไง
นี่มันอะไรกันขอรับใต้เท้า
ไม่เข้าใจอะไรหรือไงฮะก็ตำรวจไง ตำรวจ กำลังจะมาปิดบ่อนของลือนายมณี
ท่านจะทำกับผมแบบนี้ไม่ได้ กับผมจ่ายค่าน้ำร้อนน้ำชาให้ท่านทุกเดือนอยู่แล้ว
ค่าน้ำร้อนน้ำชาหรือนายมณี <laughs> ลืมไปแล้วหรือไง ว่าลือจ่ายให้อัวราคานี้มากี่ปีแล้ว ฮะ <laughs> ตอนนี้ อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้น ราคามันก็สมควรที่จะต้องเปลี่ยนแปลง
แต่ท่านก็น่าจะบอกกับผมก่อน ว่าท่านต้องการอะไร ไม่ใช่อยู่ๆมาปิดบ่อนของกับผมแบบเนี้ย ลูกค้าของกับผมก็แตกตื่นกันหมด
นั่นมันปัญหาของลือ ไม่ใช่ปัญหาของอัว แต่ถ้าลืออยากจะอยู่ต่อ เราก็ต้องมาคุยกันใหม่ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ำๆนะ ว่าจะกลับมาที่นี่อีกนะ กว่าจะถึงตอนนั้น หวังว่าลือ คงจะเตรียมข้อเสนอที่ดีๆไว้คุยกับอัวนะ <laughs>